หนังปล้นธนาคารที่ตื่นเต้นที่สุดไล่ล่ากันทั้งเรื่องแบบ non-stop ทำเอาคนดูลุ้นจนแทบนั่งไม่ติดกับเรื่องราวของอาชญากรโตเป้งที่ทั้งชีวิตปล้นธนาคารมาแล้วนับไม่ถ้วน ครั้งนี้เขาได้เข้าปล้นธนาคารกลางแห่ง LA และได้ถูกตำรวจทั้ง LA ไล่ล่าอย่างดุเดือด พวกตำรวจจะสามารถจับเขาได้หรือไม่ ยังไงเราไปตามลุ้นกันกับหนังที่มีชื่อว่า Ambulance ปล้นระห่ำฉุกเฉินระทึก เรื่องราวเปิดมาที่วิลอดีตทหารผ่านศึก เขากำลังโทรหาบริษัทประกัน เพื่อช่วยจ่ายค่ารักษาให้กับภรรยาของเขาที่ป่วยเป็นมะเร็ง แต่เนื่องด้วยโครงการที่ภรรยาของเขากำลังจะเข้ารักษานั้นคือการทดลอง ทางประกันจึงไม่สามารถจ่ายชดเชยให้ได้ เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงไปหาแดนนี่พี่ชายบุญธรรมของเขาที่ไม่ได้ติดต่อกันนาน ในสมัยเด็กพ่อของแดนนี่ได้รับวิลมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และทั้งสองก็รักกันเหมือนพี่น้องแท้ๆ แต่เนื่องด้วยพ่อของทั้งสองเป็นอาชญากรนักปล้นธนาคาร และปลูกฝังให้ทั้งสองหัดปล้นมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งวิลไม่อยากจะใช้ชีวิตเป็นอาชญากร เขาจึงตัดสินใจไปเข้าร่วมเป็นทหาร และไม่ยอมติดต่อแดนนี่อีกนับแต่นั้นเป็นต้นมา แถมไม่ยอมให้แดนนี่ไปเจอลูกสาวของเขาเด็ดขาด แต่เนื่องด้วยที่เขาไม่มีทางเลือก เขาจึงแบกหน้ามาขอยืมเงินจากแดนนี่ ซึ่งแดนนี่เองเมื่อได้เจอวิลก็ดีใจมาก เขาพยายามขอไปเจอหน้าหลานของเขา แต่ว่าวิลผู้เป็นพ่อก็ไม่ยอม ที่เขามาที่นี่ก็แค่มาขอยืมเงินเท่านั้น และเมื่อแดนนี่รู้จำนวนเงินที่วิลต้องการ เขาก็ตอบไปทันทีว่าเขาไม่มี เพราะตอนนี้เขากำลังถังแตก และใช้เงินก้อนสุดท้ายไปกับการวางแผนการปล้นครั้งใหม่ แถมวันนี้ก็ยังเป็นวันที่เขาจะต้องไปปล้นธนาคารกลางอีกด้วย เขาจึงชวนวิลเข้าร่วมในการปล้นครั้งนี้ ตอนแรกวิลก็ปฏิเสธ เพราะเขาไม่อยากจะเป็นอาชญากรจึงต้องหนีไปเป็นทหาร แต่แดนนี่ก็บอกให้วิลมั่นใจ เพราะเขาได้วางแผนมาเป็นอย่างดี และวิลนั้นต้องการเงินแบบสุดๆ จนสุดท้ายวิลก็ยอมเอาด้วย พวกเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปยังธนาคารกลางแห่ง LA ก่อนที่ธนาคารจะเปิดทำการ แต่ทว่ารอบๆธนาคารนั้นก็มีพวกตำรวจพิเศษแอบซุ่มอยู่ เพราะสายข่าวของพวกเขารายงานมาว่าจะมีการปล้นในวันนี้ โดยมีผู้กองมอนโรเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการ เขาสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อม และรอให้พวกโจรออกมาจากธนาคารก่อนค่อยเข้าจับกุม และภาพก็ตัดมาที่ตำรวจสายตรวจ2คน แซกกับมาร์คสองคู่หูที่เพิ่งเข้ารับราชการได้3เดือน แซกได้บอกกับมาร์คว่าเขาแอบชอบหญิงที่ทำงานอยู่ในธนาคารกลาง อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาไปที่นั่นมาแล้ว3ครั้งแต่ไม่กล้าชวนเธอออกเดท เมื่อมาร์คได้ยินแบบนั้นเขาก็ขับรถไปที่ธนาคารกลางทันที เพื่อที่จะให้แซกไปชวนหญิงคนนั้นออกเดท แซกรวบรวมความกล้าและเดินเข้าไปที่หน้าประตู และก็มีคนมาเปิดประตูให้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือแดนนี่นั่นเอง โดยเขาบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการธนาคาร แดนนี่บอกกับแซกไปว่าตอนนี้เป็นเวลาการขนย้ายเงิน จึงต้องล็อกประตูหน้าเอาไว้เพื่อความปลอดภัย และไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาข้างในเด็ดขาด แต่แซกก็ยังตามตื้ออย่างต่อเนื่องเพื่อขอเข้าไปในธนาคารให้ได้ แดนนี่กลัวมีพิรุธจึงยอมให้แซกเข้าไป แซกรีบไปหาพนักงานคนนั้นและชวนเธอออกเดท แต่แล้วเขาก็ได้เห็นสิ่งผิดปกติ พอเขาหันกลับมาแดนนี่ก็เอาปืนจ่อเขาไว้ซะแล้ว และบังคับให้เขาโบกมือให้กับมาร์คที่อยู่ข้างนอก เพื่อให้มาร์คเข้าใจว่าทุกอย่างโอเค แซกไม่มีทางเลือกก็ต้องยอมทำตาม ตอนนี้พวกของแดนนี่รีบเอาเงินใส่กระเป๋าและจะออกไปจากที่นั่น ตอนนั้นมาร์คที่อยู่ข้างนอกก็รู้ตัวว่าคู่หูของเขากำลังถูกจับ เขาจึงยิงใส่พวกนั้นทันที พวกของแดนนี่ก็ยิงตอบโต้อย่างต่อเนื่อง และตำรวจพิเศษที่ซุ่มอยู่แถวนั้นก็ออกมา และเข้ากราดยิงพวกของแดนนี่ไม่ยั้ง และได้วิสามัญพวกของแดนนี่จนหมด เหลือแต่แดนนี่กับวิลเพียงสองคน ทั้งสองจับแซกวิ่งเข้าไปในลานจอดรถ แต่แซกกลับขัดขืนและทำร้ายแดนนี่ วิลจึงยิงใส่แซกสองนัด แต่เขาก็รู้สึกผิดมากที่ได้ยิงตำรวจ เขาพยายามจะช่วยชีวิตแซก แต่ว่าตอนนั้นพวกตำรวจก็บุกกันเข้ามา แดนนี่จึงรีบพาวิลหนี ส่วนมาร์คเมื่อเขามาเห็นคู่หูของเขาที่บาดเจ็บสาหัส เขาก็รีบขอรถพยาบาลให้มาที่นั่นโดยด่วน และรถพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดก็รีบมาที่ตรงนั้น โดยมีพยาบาลชื่อว่าแคม เธอรีบเข้ามาปฐมพยาบาลเบื้องต้น และพาแซกเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บขึ้นรถ ส่วนทางฝั่งแดนนี่กับวิลที่โดนล้อมจนไม่รู้จะไปทางไหน แดนนี่จึงตัดสินใจจี้รถพยาบาลคันนั้น พวกเขาซัดคนขับรถจนสลบ แล้ววิลก็ขึ้นไปขับแทน ส่วนแดนนี่ก็เข้าไปอยู่ข้างหลังกับแคม ซึ่งเขาได้เอาปืนจ่อแคมไว้เพื่อไม่ให้เธอขัดขืน แต่พอพวกเขาขับออกมานอกตึกก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่จำนวนมาก ตำรวจสั่งให้รถหยุดทันที แดนนี่รีบเข้าไปซ่อนตัวอยู่แถวนั้น และจ่อปืนไปที่แคมอยู่ตลอดเวลา ฝั่งวิลก็บอกไปว่ามีตำรวจบาดเจ็บจะต้องนำไปส่งโรงพยาบาลโดยด่วน พอตำรวจเปิดท้ายรถก็ได้เจอกับแซกนอนจมกองเลือดอยู่ในนั้นจริง ๆ ฝั่งของแคมเองก็ไม่กล้าบอกว่ามีแดนนี่แอบอยู่ในนั้น เพราะเธอรู้ดีว่าหากเธอบอกแดนนี่ก็จะฆ่าเธอ ตำรวจจึงให้รถของพวกเขาผ่านไปได้ หลังจากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่มาก็ได้มาเจอกับคนขับรถพยาบาล เขารู้ทันทีว่าพวกโจรอยู่บนรถพยาบาล เขายิ่งโกรธมากเพราะว่าแซกคู่หูของเขาอยู่ในนั้น เขารีบวอบอกตำรวจคนอื่นๆให้รู้ตัว ส่วนทางรถพยาบาลแดนนี่ก็ได้บอกกับวิลว่ารถของพวกเขาจอดอยู่ห่างออกไปไม่กี่บล็อก พอไปถึงที่นั่นพวกเขาจะเปลี่ยนรถและปล่อยแคมกับแซกไป ซึ่งแดนนี่ก็ได้เข้ามาขอโทษแคมที่เขาได้เอาปืนจ่อเธอก่อนหน้านี้ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ชอบเอาปืนจ่อใคร และไม่อยากให้ใครต้องมาตาย เพราะแผนปล้นของเขานั้นคือการปล้นแบบไม่ต้องมีใครต้องมาเจ็บตัว ทางฝั่งตำรวจตอนนี้ผู้กองมอนโรก็มาถึงจุดเกิดเหตุ เขารีบสั่งฮอให้ออกตามหารถพยาบาลคันนั้นทันที ฝั่งวิลเมื่อเขาเห็นฮอบินอยู่บนฟ้า เขาก็รีบนำรถพยาบาลไปหลบอยู่ในซอยแห่งหนึ่ง แล้วรอจนกว่าฮอจะไปจากที่นั่น ขณะที่สองพี่น้องกำลังให้ความสนใจกับเรื่องฮอ แคมก็ได้ฉีดถังดับเพลิงใส่ทั้งสองแล้ววิ่งหนีออกไปจากรถ แต่แดนนี่ก็ออกไปจับเธอกลับมาจนได้ ตอนนี้อาการของแซกเริ่มแย่ แคมรีบปั๊มหัวใจให้กับเขา ฝั่งวิลก็ไม่สามารถขับรถไปได้ เพราะฮอได้บินอยู่เหนือพวกเขาตลอดเวลา เพียงไม่นานฮอก็เจอพวกเขา เมื่อรู้ตำแหน่งของรถพยาบาล ผู้กองมอนโรจึงรีบสั่งลูกน้องของเขาออกปฏิบัติการ เขาสั่งลูกน้องของเขาคนหนึ่งให้นำน้องหมาของเขากลับบ้าน ลูกน้องคนนั้นก็พาน้องหมาขึ้นไปบนรถอีกคัน จากนั้นเขาก็เริ่มเตรียมตัวจัดการแดนนี่กับวิล พวกเขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างว่าตอนนี้รถพยาบาลกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน เพราะมีฮอบินตามประกบอยู่ตลอดเวลา รถตำรวจจำนวนมากมุ่งหน้าไปทางรถพยาบาล ผู้กองมอนโรสั่งห้ามไม่ให้ใครจู่โจมเด็ดขาด เพราะว่ามีตำรวจพี่น้องของพวกเขาอยู่ในนั้นด้วย พวกเขาได้แต่ประกบตามไปเรื่อยๆ แต่วิลที่ชำนาญการขับรถเป็นอย่างมาก เขาก็ได้จัดการรถตำรวจพลิกคว่ำคันแล้วคันเล่า แต่ไม่ว่าจะจัดการไปมากเท่าไหร่ พวกตำรวจก็ไม่มีวันหมด ยังคงเรียงแถวกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และแล้วตอนนั้นแซกตำรวจที่บาดเจ็บก็กำลังจะตาย แคมขอให้แดนนี่มาช่วย ทั้งสองช่วยกันปั๊มหัวใจแซกจนเขากลับมาหายใจอีกครั้ง ส่วนพวกตำรวจก็ได้ประกบเข้ามาติดๆ แต่ก็โดนวิวจัดการจนรถตำรวจล้มระเนระนาดไม่เป็นท่าทำเอาผู้กองมอนโรหัวเสียไม่น้อย เขาเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าพวกโจรเหล่านี้คือใครกันแน่ส่วนทางฝั่งรถพยาบาล หลังจากที่สลัดตำรวจมาได้แค่แป๊บเดียว พวกเขาก็โดนประกบติดอีกแล้วทำเอาวิวหัวเสียและพูดกับแดนนี่ไปว่า พวกเขาควรจะทิ้งรถไว้ใต้สะพานแล้วหนีออกมาจากรถ เพราะมันจะมีโอกาสรอดมากกว่า เขายังบอกอีกว่าตอนที่เขาออกไปรบ พวกเขาใช้โดรนไร้คนขับไล่ล่าผู้ก่อการร้าย พวกนั้นขับรถเข้าไปใต้สะพานแค่คันเดียว จากนั้นก็มีรถ5คันที่หน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆออกมาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เพราะมันจะทำให้มีโอกาสรอดมากกว่าเมื่อแดนนี่ได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดจะทำอะไรบางอย่าง เขารีบโทรไปหาปาปี้ลูกน้องเก่าของพ่อเขา เพื่อให้ช่วยทำอะไรบางอย่าง เขาบอกไปว่าเขาได้เงินมา 16 ล้าน หากปาปี้ช่วยให้เขารอดไปได้เขาจะให้เงินครึ่งหนึ่ง ซึ่งปาปี้ก็ตกลง และแดนนี่ก็บอกแผนการให้กับปาปี้ และปาปี้ก็สั่งให้โรเบโตลูกชายของเขาเป็นคนจัดการ จากนั้นแดนนี่ก็โทรไปหาลูกน้องของเขาอีกคน ให้นำสีกับที่พ่นไปยังใต้สะพานจุดนัดพบ ส่วนแซกตำรวจที่บาดเจ็บในรถพยาบาล ตอนนี้เขาต้องการเลือดเพิ่ม วิวที่เป็นเลือดกรุ๊ปโอเนกาทีฟเขาจึงให้แคมมาเอาเลือดของเขาไปให้กับแซก ส่วนทางฝั่งผู้กองมอนโรก็สั่งลูกน้องของเขาเข้าสกัดอีกครั้ง มาร์คที่เป็นห่วงคู่หูของเขามาก เขาจึงแอบขโมยรถลูกน้องผู้กองมอนโรออกไป ผู้กองมอนโรสั่งให้ปรับขบวนตลอดเวลา เพื่อให้แดนนี่เดาทางไม่ถูกว่าคันไหนกันแน่ที่จะจู่โจม จากนั้นเขาก็ต่อสายเข้าไปในรถพยาบาลเพื่อขอเจรจากับแดนนี่ แดนนี่บอกให้ผู้กองมอนโรสั่งยุติการไล่ล่าพวกเขาเดี๋ยวนี้ แต่ผู้กองมอนโรก็ไม่ฟัง พวกเขายังคงไล่ล่าอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยฝีมือการขับรถของวิลก็ทำให้รถตำรวจพลิกคว่ำไปหลายคัน แต่ไม่ว่าพวกเขาจะจัดการไปมากเท่าไหร่ พวกตำรวจก็ไม่มีวันหมด แดนนี่เริ่มหมดความอดทน เขาจึงเปิดประตูนำแคมออกมาเพื่อขู่พวกตำรวจ เขาขู่ไปว่าถ้ายังไม่เลิกตามเขาจะฆ่าแคม แต่มาร์คที่เป็นห่วงแซคคู่หูของเขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น และขับรถเข้าไปใกล้รถพยาบาลมากขึ้นเรื่อยๆ แดนนี่จึงกราดยิงใส่เขาอย่างจัง แถมในรถคันนั้นยังมีน้องหมาของผู้กองมอนโรอยู่ด้วย เมื่อผู้กองมอนโรรู้ เขาจึงสั่งให้ยกเลิกการติดตามทันที เพราะเขาเป็นห่วงน้องหมาของเขา แดนนี่กับวิลจึงได้โอกาสหายใจอีกครั้ง ขณะที่พวกตำรวจกำลังคิดว่าจะเอายังไงต่อ ก็มี FBI คนหนึ่งเข้ามา เขาบอกกับผู้กองมอนโรว่าคนที่ปล้นธนาคารนั้นไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นแดนนี่ชาร์ปอาชญากรปล้นธนาคารที่ทางการต้องการตัวมากที่สุด เขาเริ่มปล้นธนาคารตั้งแต่อายุ 17 เขาปล้นมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง และไม่เคยถูกจับเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเขารู้กลยุทธ์ของตำรวจทุกอย่าง แดนนี่กับเขาเคยเข้าเรียนโรงเรียนตำรวจรุ่นเดียวกัน ซึ่งสาเหตุที่แดนนี่มาเรียน ก็เพื่อศึกษาว่าตำรวจจัดการกับโจรปล้นธนาคารยังไง เขารู้กลยุทธ์ของตำรวจทุกอย่าง เพราะงั้นตำรวจจึงไม่สามารถจับเขาได้ เมื่อผู้กองมอนโรรู้แบบนั้นจึงยอมให้ FBI คนนั้นไปกับพวกเขาด้วย ส่วนฝั่งแซกอาการก็ยังไม่ดีขึ้น เลือดไหลออกมาไม่ยอมหยุด แคมก็เริ่มสงสัยจึงเข้าไปสำรวจตามตัวของแซก และก็ได้เห็นว่าเขาโดนยิงที่ท้องอีกหนึ่งนัด ตอนแรกเธอนึกว่าแค่โดนยิงที่ขา เธอรู้ทันทีว่าถ้าเป็นแบบนี้แซกอาจจะไม่รอด เขาต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน แต่แดนนี่ก็ให้เธอเป็นคนผ่าตัดซะเอง ซึ่งเธอก็ไม่ยอมทำเด็ดขาด เพราะเธอนั้นไม่ใช่หมอ แดนนี่เอาปืนจ่อเธอและบังคับให้เธอทำจนได้ แคมไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมทำตาม แดนนี่ใช้มือถือของแคมโทรไปหาหมอเพื่อขอวิธีการผ่าตัด หมอเหล่านั้นจึงได้วิดีโอคอลกับแคมและสอนให้เธอผ่าตัด วิลก็ให้แดนนี่ไปเป็นคนขับรถเขาจะมาช่วยแคม เพราะเขาเคยผ่านเรื่องเหล่านี้มาแล้วในสงคราม ทั้งสองจึงเริ่มผ่าตัดให้กับแซก แต่ทว่าในนี้ไม่มียาชากับยาสลบ โชคดีที่ตอนนี้แซกกำลังสลบอยู่ พวกเขาจึงเริ่มผ่าตัดเขา หมอพวกนั้นบอกว่าจุดที่โดนยิงนั้นใกล้กับม้ามเอามากๆ จึงต้องมือนิ่งแบบสุดๆ เพื่อไม่ให้โดนม้าม ถ้าหากว่าม้ามแตกเลือดจะไหลไม่หยุดและแซกอาจจะตายได้ แคมก็ค่อยๆทำตามที่หมอเหล่านั้นบอก ส่วนทางฝั่งตำรวจที่ดักฟังโทรศัพท์อยู่ก็รู้ว่าตอนนี้คนในรถกำลังผ่าตัดให้กับแซก พวกเขาจึงชะลอรถไม่เข้าจู่โจม เพราะพวกเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของแซกมาก แคมล้วงมือเข้าไปในท้องของแซกเพื่อปิดเส้นเลือดใหญ่ แต่แล้วความดันแซกก็ตกเขากำลังจะตาย หมอจึงสั่งให้แคมล้วงเอากระสุนออกมาเดี๋ยวนี้ แคมก็รีบทำตาม แต่ดันไปเจอว่ากระสุนกดอยู่บนม้ามพอดี เธอจึงไม่กล้าดึงมันออกเพราะกลัวแซกจะตาย หมอเหล่านั้นก็อยากจะเห็นว่าแผลนั้นเป็นยังไงบ้าง ในขณะที่ชลมุนวุ่นวาย อยู่ๆแซกกลับได้สติฟื้นขึ้นมา และเห็นแคมกำลังล้วงมือเข้าไปในท้องของเขาอยู่ เขาตกใจกระวนกระวายเป็นอย่างมาก วิลบอกให้เขาใจเย็นๆแต่ก็ไม่เป็นผล เขาจึงชกใส่หน้าแซกไปเต็มๆจนเขาสลบไปอีกครั้ง จากนั้นพวกเขาก็เริ่มผ่าตัดต่อ หมอบอกให้แคมดึงม้ามของแซกออกมา แล้วค่อยๆ ดึงกระสุนออก พวกเขากำชับไปว่าอย่าให้ม้ามแตกเด็ดขาด เพราะถ้าหากแตกแล้วเลือดจะไหลไม่หยุด พวกเขาจะมีเวลาแค่ 60 วิในการห้ามเลือด แต่ในรถนั้นไม่มีอุปกรณ์ที่เพียงพอ เพราะงั้นจึงต้องระวังแบบสุดๆ แคมก็ค่อยๆทำตามที่หมอเหล่านั้นบอก แต่ความโชคร้ายก็มาเยือน ทันใดนั้นม้ามก็ได้แตก เลือดกระเด็นออกมาใส่หน้าแคมเต็มๆ เธอกระวนกระวายและถามไปว่าจะทำยังไง ฝั่งหมอก็บอกให้เธอบีบเส้นเลือดเอาไว้เพื่อไม่ให้เลือดไหล แต่ที่หนีบห้ามเลือดเธอได้ใช้มันไปหมดแล้ว และความซวยยังไม่หมดเพียงเท่านั้น โน้ตบุ๊กที่พวกเขาใช้วิดีโอคอลก็แบตหมดอีกทำให้แคมกับวิวต้องแก้ปัญหาด้วยตนเอง เธอให้วิวเอาที่หนีบผมของเธอมาหนีบเส้นเลือดใหญ่ไว้ วิวก็รีบทำตาม และมันดันได้ผลจริงๆซะด้วย เลือดหยุดไหล และแซกก็รอดชีวิต เมื่อผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้ทั้งสองก็เริ่มคุยกัน วิวได้เล่าเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องมาปล้นในครั้งนี้ ฝั่งแคมที่ได้รู้สาเหตุเขาก็เห็นใจวิวมาก ทางฝั่งผู้กองมอนโรก็ได้โทรไปสอบถามหมอเกี่ยวกับอาการของแซก ซึ่งหมอก็บอกไปตามตรงว่าสายหลุดไปก่อนตอนที่ม้ามแตก ตอนนี้พวกเขาไม่รู้ว่าแซกจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่เปอร์เซ็นต์รอดนั้นแทบไม่มี เมื่อผู้กองมอนโรรู้แบบนั้นก็คิดว่าแซกเสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาจึงจะจับตายแดนนี่กับวิล รถตำรวจเริ่มออกไล่ล่าอีกครั้ง สไนเปอร์จำนวนมากได้ดักซุ่มอยู่บนสะพาน เพื่อรอจัดการแดนนี่กับวิล ส่วนวิลก็กลับมาขับรถเหมือนเดิม และแดนนี่ก็บอกให้เขาขับไปใต้สะพานแม่น้ำ LA เขามีแผนจะสลัดพวกตำรวจที่นั่น ส่วนทางพวกตำรวจก็บีบให้วิลขับรถไปตามทางที่พวกเขาดักรอเอาไว้ ทางฝั่ง FBI ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับผู้กองมอนโรสักเท่าไหร่ เพราะอาจจะทำให้แคมที่อยู่ในรถพยาบาลโดนลูกหลงไปด้วย เขาจึงต้องหาวิธีอื่น และเขาก็นึกได้ว่าแซกตำรวจที่บาดเจ็บก็มีมือถือ เขาจึงรีบโทรเข้าไปในมือถือของแซก แคมที่นั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นก็รีบรับสาย FBI บอกให้เธอก้มต่ำๆ เพราะ sniper กำลังจะยิงแดนนี่กับวิลในอีก 25 วินาทีนี้ เมื่อแคมได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเธอจะไม่สามารถช่วยเหลือตำรวจคนนั้นได้ FBI จึงรู้ว่าแซกยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงรีบบอกผู้กองมอนโรให้สั่งหยุดยิงเดี๋ยวนี้ ผู้กองมอนโรก็รีบสั่งทันที แต่ทว่ามันก็ไม่ทัน sniper ได้เหนี่ยวไกไปซะแล้ว แคมจึงรีบตะโกนบอกแดนนี่กับวิล พวกเขารีบหักพวงมาลัยกระสุนเลยพลาดเป้า ตอนนี้แดนนี่โกรธมากเขาโทรขู่ผู้กองมอนโรว่าเขาจะฆ่าแคมทิ้ง หลังพูดจบเขาก็ยิงไปท้ายรถเพื่อขู่พวกนั้นว่าเขายิงแคมไปแล้ว แต่ฝั่งวิลที่ไม่รู้เรื่องเขากับเบรกกระทันหัน และต่อว่าแดนนี่อย่างหนัก สองพี่น้องเริ่มแตกคอกันและตีกันเองในรถ จังหวะนั้นแคมก็ได้โอกาส เธอส่งข้อความไปหา FBI ว่าพวกนั้นกำลังจะไปใต้สะพานแม่น้ำ LA เมื่อผู้กองมอนโรรู้แบบนั้นก็สั่งลูกน้องของเขาให้อยู่ห่างๆเอาไว้ก่อน แล้วค่อยเข้ารวบตอนที่พวกนั้นเข้าไปใต้สะพาน เขาสั่งให้ฮอบินสูงเพื่อไม่ให้พวกนั้นรู้ว่ามีฮอตามอยู่ วิลได้ขับลงไปในแม่น้ำ LA และขับตรงไปเรื่อยๆ ผู้กองมอนโรที่เห็นแบบนั้นก็กุมขมับอีกครั้ง เพราะแม่น้ำ LA นั้นเป็นคอนกรีตยาว 40 กว่าไมล์ หากรถตำรวจตามไปพวกเขาก็จะเห็นได้แต่ไกล เขาจึงสั่งให้ทุกคนหยุดตามเดี๋ยวนี้ และให้ฮอบินตามไปห่างๆ เมื่อมาถึงใต้สะพานรถพยาบาลก็จอด และแดนนี่ก็ลงมาจากรถ ผู้กองมอนโรที่เห็นแบบนั้นก็สงสัยว่าแดนนี่ไปทำอะไรที่นั่น เขาจึงรีบสั่งให้ฮอบินลงต่ำเพื่อบีบให้แดนนี่ออกมาจากใต้สะพานนั้น เพียงไม่นานฮอก็บินลงมา และแดนนี่ก็กราดยิงใส่ทันที จากนั้นก็ขับรถหนีต่อ ฮอสองลำบินไล่ตามมาติดๆ แถมผู้กองมอนโรยังไฟเขียวถ้าหากจัดการได้ก็ให้จัดการเดี๋ยวนี้ เมื่อฮอบินเข้ามาใกล้แดนนี่ก็สาดกระสุนใส่ไม่ยั้ง จนทำให้เครื่องบินเสียหายและต้องบินกลับด่วน และแผนของแดนนี่ก็สำเร็จที่เขามาจุดนี้ก็เพื่อมาสลัดฮอตอนนี้เหลือแค่สลัดรถเพื่อไปยังจุดนัดพบที่เขาได้นัดกับปาปี้เอาไว้ ด้วยฝีมือการขับรถของวิลก็สลัดพวกตำรวจได้ไม่ยากเย็นนัก จากนั้นพวกเขาก็หายเข้าไปใต้สะพาน เขาให้ลูกน้องของเขาพ่นสีรถพยาบาลให้เป็นสีอื่น ส่วนลูกน้องของปาปี้ก็ได้นำรถพยาบาลมา3คัน เพื่อเอาไว้เป็นตัวล่อพวกตำรวจ ส่วนทางฝั่งตำรวจก็มาตั้งทัพรออยู่ที่สี่แยก ผู้กองมอนโรสั่งให้ทุกคนปิดทางออกให้หมด และจะเข้าไปรวบในทีเดียวทางใต้สะพานตอนนี้แดนนี่ก็บอกให้วิวน้องชายของเขาหนี เขาจะเป็นตัวล่อตำรวจไป แต่วิวก็ไม่ยอมทิ้งแดนนี่ เขาบอกว่าถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยกัน สุดท้ายสองพี่น้องก็ตัดสินใจจะไปด้วยกันเหมือนเดิม เพียงไม่นานฮอลำใหม่ก็มาถึง รถพยาบาล3คันวิ่งออกมาจากใต้สะพานและไปคนละทิศคนละทาง พวกตำรวจจึงต้องแยกย้ายกันไปไล่ล่า ส่วนรถของแดนนี่ที่พ่นสีใหม่ พวกนั้นไม่ทันสังเกตจึงผ่านสายตาตำรวจไปได้อย่างง่ายดาย ตำรวจค่อยๆรวบรถพยาบาลทีละคันทีละคันแต่ทางฝั่งโรเบโตเขาได้กระโดดลงจากรถและปล่อยให้รถพุ่งเข้าใส่ตำรวจที่สี่แยก จากนั้นเขาก็กดระเบิดที่ติดตั้งไว้ในรถพยาบาลทำเอารถตำรวจที่สี่แยกเกิดวินาศสันตโลครั้งใหญ่ ทางฝั่งเจ้าหน้าที่มาร์กก็วิ่งไล่ตามโรเบโตไป ทั้งสองต่อสู้แย่งปืนกันไปมา สุดท้ายก็เป็นเจ้าหน้าที่มาร์กที่จัดการโรเบโตไปได้ เหตุการณ์โจมตียังไม่หมดเพียงเท่านั้น ลูกน้องของปาปี้ยังได้บังคับรถเข้าไปหาพวกตำรวจอีกหนึ่งคัน แถมยังติดตั้งปืนกลขนาดใหญ่เอาไว้อีกด้วย เมื่อมาถึงก็กราดยิงพวกตำรวจไม่ยั้งทำเอาผู้กองมอนโรบาดเจ็บสาหัส ฝั่งปาปี้ที่ดูการถ่ายทอดสดอยู่ก็สะใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วเขาก็ได้เห็นข่าวการตายโรเบโตลูกชายของเขา และมันก็ทำให้เขาเจ็บใจมาก ส่วนทางฝั่งแดนนี่กับวิลที่รอดสายตาพวกตำรวจมาได้ ทั้งสองรีบขับมายังแหล่งกบดานของปาปี้ แต่ตอนนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีนัก เพราะปาปี้เพิ่งสูญเสียลูกชายของเขาไป แดนนี่รีบเอาเงิน 8 ล้านไปให้ปาปี้ตามที่ตกลงกันไว้ ด้วยความแค้นปาปี้จึงอยากจะได้แซกตำรวจที่บาดเจ็บนั้นด้วย เขาบอกกับแดนนี่ว่าเราตกลงกันคนละครึ่ง นายเอาผู้หญิงคนนั้นไปส่วนตำรวจคนนั้นจงทิ้งไว้ที่นี่ซึ่งแดนนี่ก็ตกลง เพราะเขาอยากจะหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ทางฝั่งวิวนั้นกลับไม่เห็นด้วย เขายังคงยืนกรานว่ายังไงก็จะไม่มอบแซกให้กับปาปี้เด็ดขาด ขณะที่สองพี่น้องกำลังเถียงกันแซกก็ได้ฟื้นขึ้น และเอาปืนที่เขาซ่อนเอาไว้ออกมา แคมจึงรีบหยิบปืนนั้นไว้ ส่วนทางข้างนอกตอนนี้แดนนี่กับวิวก็เถียงกันอย่างหนัก คนหนึ่งอยากจะทิ้งตำรวจเอาไว้ ส่วนอีกคนก็ไม่อยากจะทิ้งใคร จนในที่สุดทั้งสองก็หาข้อสรุปลงได้และช่วยกันจัดการคนของปาปี้ ทั้งสองฝ่ายสาดกระสุนใส่กันไม่ยั้ง วิววิ่งไปเปิดประตูรถ แต่แคมที่ตกใจก็ได้ยิงปืนใส่อย่างจัง และปืนก็ได้ทะลุหน้าอกของวิวไปเต็มๆ เขาล้มลงกับพื้นอยู่ตรงนั้น ซึ่งเมื่อแคมเห็นว่าเป็นวิวเธอก็รู้สึกผิดมาก เธอรีบลงมาดูอาการของวิว แดนนี่เองที่เห็นแบบนั้นก็รีบมาช่วย เขาถามไปทันทีว่าใครเป็นคนยิง แต่แคมก็โกหกไปว่าเธอไม่รู้ ทั้งสองรีบพาวิวขึ้นรถและขับออกไปจากตรงนั้นทันทีและเมื่อออกมาก็เจอตำรวจอีกครั้ง ตำรวจเริ่มไล่ล่าพวกเขาต่อ แคมพยายามห้ามเลือดให้กับวิล ส่วนวิลก็หยิบเงินขึ้นมาก้อนหนึ่ง และขอให้แคมนำมันไปให้กับภรรยาของเขา ซึ่งแคมก็เอามันเก็บไว้ในกระเป๋าของเธอ จากนั้นอาการของวิลก็โคม่าเขากำลังจะตาย แดนนี่ที่เป็นห่วงน้องชายของเขามาก เขาไม่สนเรื่องการหนีอีกต่อไป เขารีบขับรถเข้าไปในโรงพยาบาลทันที จากนั้นก็จอดนิ่งและรีบมาดูอาการของวิล ส่วนตำรวจก็เข้ามาล้อมรถคันนั้นเอาไว้แคมพยายามปั๊มหัวใจให้กับวิลจนเขากลับมาหายใจได้อีกครั้ง แดนนี่ก็นั่งดูอยู่ข้างๆด้วยความเป็นห่วง แต่แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นปืนที่ตกอยู่ที่นั่น เขาจึงคิดว่าแซกตำรวจคนนั้นเป็นคนยิง เขาจึงกะจะฆ่าแซก แต่แคมก็สารภาพว่าเธอเป็นคนยิง เมื่อแดนนี่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก เขาพูดด้วยความโกรธว่าวิลนั้นพยายามจะช่วยชีวิตเธอนะ แต่แล้วทำไมเธอต้องยิงเขาด้วย ซึ่งแคมก็พยายามอธิบายว่าเธอนั้นไม่ได้ตั้งใจ แต่ด้วยความโมโหแดนนี่ก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ฝั่งตำรวจข้างนอกก็ขอให้แดนนี่ออกมา เพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาจะยิงเข้าไป แดนนี่ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงตัดสินใจจะออกมาจากรถ แต่เขาก็จะฆ่าแคมต่อหน้าทุกคน เขาเปิดประตูและลากแคมออกมา แต่แล้วกลับมีคนยิงเขาทางด้านหลัง ซึ่งก็เป็นวิวน้องชายของเขานั่นเอง เพราะเขาไม่อยากจะให้แคมตาย แดนนี่ที่โดนยิงก็ค่อยๆล้มลงกับพื้น จากนั้นตำรวจก็เข้าไปรวบทั้งสองแดนนี่มองไปที่วิวเลยพูดว่าขอโทษ จากนั้นเขาก็ค่อยๆสิ้นใจ ส่วนฝั่งวิวนั้นเขาเสียใจมากที่เห็นพี่ชายตายต่อหน้าต่อตา แถมเขายังเป็นคนยิงอีก เขาร้องตะโกนด้วยความเสียใจกับการจากไปของแดนนี่ ตอนนี้วิวบาดเจ็บสาหัสมาก แต่ก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยเขา เพราะว่าเขานั้นเป็นอาชญากร ภรรยาของเขาจึงตะโกนขอให้ใครก็ได้ช่วยสามีของเธอที แคมที่เห็นแบบนั้นก็อดสงสารไม่ไหว เธอจึงรีบเข้าไปพยุงวิวลุกขึ้น และนำเข้าไปในโรงพยาบาล จากนั้นเธอก็มาคุยกับภรรยาของวิว เธอบอกว่าเธออภัยให้วิวทุกอย่าง เพราะวิวนั้นช่วยชีวิตเธอไว้ และเธอก็แอบเอาเงินให้กับภรรยาของวิว ส่วนทางฝั่งแซกตำรวจที่บาดเจ็บ FBI ก็ให้เขาชี้ตัวว่าใครเป็นคนยิงเขา แซกชี้ไปที่วิวและบอกว่าเขาเป็นคนช่วยชีวิตผมไว้ ส่วนทางฝั่งวิวเขาก็รอดชีวิตเช่นกัน โดยมีภรรยาและลูกของเขาคอยเป็นห่วงอยู่ห่างๆ และทางฝั่งของแคมหลังจากเรื่องราวทุกอย่างจบลง เธอก็เดินออกไปจากโรงพยาบาล และหนังก็จบลง หนังเรื่องนี้ไล่ล่ากันทั้งเรื่องโดยที่แทบไม่ได้หยุดพัก มีฉากให้ลุ้นระทึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา หากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Movie4U ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ